เสียงธรรมยามเช้า วันอังคารที่ สามสิบ เดือน กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้ณศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยนเรศใหญ่สงขลา เป็นช่วงเวลาของการกลับมาเติมองค์ความรู้ คือปัญญาให้กับจิต สิ่งสำคัญ แห่ง การดำเนินเพื่อ สู่ เป้าหมายคือความหลุดพ้น ชื่อว่ามรรค มรรควิธี ก็คือ การดำเนินไปสู่ความหลุดพ้น จะเรียกว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทา ที่ดำเนินไปสู่ความดับแห่งทุกข์หรือพ้นจากทุกข์ก็ได้ ซึ่งก็คือ มรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดนั้น เริ่มต้นจาก หรือสำคัญยิ่งก็คือ สัมมาทิฏฐิ ถ้าสัมมาทิฏฐิถูกต้องถูกธรรม การที่จะไปสู่เป้าหมายก็ไม่ ไม่พลาดไม่ผิดไม่พลาดชื่อว่าสัมมามรรค สัมมามรรคเริ่ม ต้นที่สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็คือ องค์ ความรู้คือปัญญา องค์ความรู้คือปัญญาคือสัมมาทิฏฐิเมื่อมีสัมมาทิฏฐิ สัมมา มรรค องค์อื่น ก็จะเป็นไปพร้อม เรียกว่าเป็นไปด้วยกัน จึงชื่อว่ามัคคสมังคี มรรค ที่เริ่มต้นจากสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้อง เห็นอย่างไรชื่อว่าเห็นถูกต้อง เห็นว่านี่คือทุกข์นี่คือสมุทัยนี่คือนิโรธนี่คือมรรค เห็นความจริงทั้งสี่ เห็นสัจจะทั้งสี่ชื่อว่าสัมมามรรค ก็นี่คือทุกข์ทุกข์เป็นเช่นไร ทุกข์ก็คือ ธรรมที่ ทนสภาพเดิมไม่ได้ คือปรากฏ หรือ กระเพื่อมไหว จาก ความไม่มีไม่เป็น ก็คือทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้ จากไม่มีไม่เป็นก็มีเป็นขึ้นมา ความมีความเป็นเกิดจากเหตุปัจจัย เมื่อมีเหตุปัจจัย ก็กระเพื่อมไหวขึ้นมาสิ่งที่กระเพื่อมไหวปรากฏขึ้นมานั้นชื่อว่ามรรค ที่ไปเห็น เห็นความจริงก็คือเห็นทุกข์ การที่ทุกข์ปรากฏไหวขึ้นมาและมีความเห็น ที่ถูกต้อง นี้ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ เห็นความจริงที่ปรากฏขึ้นมา ซึ่งการเห็นอย่างนี้ชื่อว่าการรู้ หรือ แค่รู้ ในความเป็นจริงเท่านั้น ดังนั้นทุกข์ที่ปรากฏไม่ใช่เป็นสิ่งที่ วิ่งหนีหรือผลักไส แต่เป็นสิ่งที่ ให้ รู้รู้ความจริงเท่านั้น แล้วอะไรที่รู้ความจริงก็คือมรรค มรรคที่รู้แจ้งความเป็นจริง มรรคที่รู้แจ้งความเป็นจริงก็คือสัมมาทิฏฐิ รู้แจ้งว่านี่คือทุกข์ ไม่ใช่เป็นสิ่ง ที่ควรหนีหรือควรผลักไส แต่เป็นสิ่งที่ควรรู้ ควรรู้ความจริงเท่านั้น สมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ควรละ ก็คือเห็นแล้ว ว่าทุกข์ปรากฏการที่ทุกข์ปรากฏ หรือทุกข์มีขึ้นมาเพราะมีเหตุ ขณะที่รู้แจ้ง หรือรู้ความจริง ก็คือรู้ทุกข์ก็ได้ละสมุทัย ก็คือเหตุแห่งทุกข์ไปด้วย เพราะนั้นในส่วนของสมุทัยก็คือควรละ ส่วน ความจริงประการที่สามก็คือนิโรธนิโรธก็คือธรรมที่ไม่ทุกข์หรือพ้นจากทุกข์ ธรรมที่พ้นจากทุกข์ทุกข์ปรากฏที่ใด ก็จะสลายหายไปที่นั้น ทุกข์ปรากฏที่ธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ แล้วก็ สลายกลายคืนกลับสู่ธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ความเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ไม่มีไม่เป็น นั้นชื่อว่าเป็นต้นธาตุต้นธรรม ความเป็นต้นธาตุต้นธรรม ชื่อว่า นิโรธธาตุนี้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ จะทำให้เกิดขึ้น หรือจะเป็นสิ่งที่ต้องไป พึ่ง รักษาไว้หรือจะไปทำอะไรอื่น ก็คือในความเป็นแห่ง ธรรมที่เป็นนิโรธธาตุควรทำให้แจ้งเท่านั้น ก็ ในความเป็นธรรมที่ชื่อว่านิโรธหรือเป็นธาตุตั้งต้นนี้ ควรทำให้แจ้ง ตามความเป็นจริง การทำให้แจ้งตามความเป็นจริงแห่งธรรมที่ชื่อว่านิโรธธาตุ เมื่อประจักษ์แจ้งความเป็นจริง ก็จะ ทราบ ประจักษ์ว่า ทุกข์มีความไม่ทุกข์ก็มี ความจริงแห่งธรรมที่ชื่อว่าอริยสัจนี้ ทุกข์ก็เป็นความจริง เหตุแห่งทุกข์ก็เป็นความจริง ความไม่ทุกข์ก็เป็นความจริง แล้วใครที่รู้แจ้งความจริงนี้ก็ดังที่กล่าว ที่รู้แจ้งความเป็นจริงนี้ก็คือมรรคเป็น เป็นธรรมที่รู้แจ้งไม่ใช่ ใครไม่ใช่เราไม่ใช่ ผู้ปฏิบัติหรือใครทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะว่า ความเป็นแห่งธรรมทั้งสิ้นทุกข์ก็เป็นความจริงสมุทัยก็เป็นความจริงนิโรธก็เป็นความจริงมรรคก็เป็นความจริงแต่ทั้งหมด มีความเป็นเราอยู่ไหม ในความเป็นจริงทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ ความเป็นจริงทั้งหมดไร้ซึ่งตัวตน ก็คือความเป็นอนัตตา ธรรมทั้งหลายที่ว่าเป็นความจริงทั้งหมด ไร้ซึ่งตัวไร้ซึ่งตน ทุกข์ก็ไม่ใช่เรา สมุทัยก็ไม่ใช่อัตตาหรือความเป็นเรา นิโรธก็ไม่ไม่ใช่ มรรคก็ไม่ใช่ ธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นทุกข์หรือความไม่ทุกข์ ทั้งหมดทั้งสิ้น จะชื่อว่าสังขารก็ได้ วิสังขารก็ได้สังขารก็คือทุกข์ ทั้งหลาย วิสังขารก็คือความไม่ทุกข์ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งธรรมที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารก็คือวิสังขารทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นความจริงคืออนัตตาสพเพธัมมาอนัตตา นี้คือการเห็นอย่าง รวบยอด การเห็นอย่าง หมดจดถึงธรรมทั้งสิ้นว่าความจริง แล้วก็คือไร้ซึ่งตัวตนเป็นอนัตตาธรรม เห็นอย่างนี้ก็ครอบคลุมธรรมทั้งหมด ไร้ซึ่งผู้เห็นไร้ซึ่งผู้เป็นไร้ซึ่งผู้ถือครอง สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นอนัตตาไร้ซึ่งการถือครอง ไร้ซึ่งเจ้าของนั่นแหละก็คือธรรม ทั้งหมดคือธรรม ธรรมทั้งสิ้น ไม่มีส่วนไหนที่ไม่ใช่เป็นธรรม ทุกข์ก็เป็นธรรม สมุทัยก็เป็นธรรม นิโรธก็เป็นธรรมมรรคก็เป็นธรรม ทั้งความจริงทั้งสี่ก็คือธรรมทั้งหมด ดังนั้น รู้แจ้งถึงที่สุด รู้แจ้งความเป็นจริงว่าทั้งหมดทั้งสิ้นคือธรรม ไม่ใช่เป็น สัตว์ตัวตนเราเขา ไม่มีความเป็นอัตตาอยู่ตรงไหน ไม่มีความเป็น สิ่งที่ยึดถือ ได้เพราะผู้ยึดถือก็ไม่มีสิ่งที่ยึดถือ ก็เป็นแค่ธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นเนื้อเดียวกันก็คือความเป็นธรรมที่ไร้ซึ่งตัวตน ความเป็นธรรมที่ไร้ซึ่งตัวตนนี้ ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณไม่มีกาลไม่มีเวลา ไม่มี ความเป็น อย่างอื่นใดนอกจากเป็นอนัตตาธรรม ความเป็นอนัตตาธรรมล้มธรรมทั้งหมด ธรรมทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็น นามธาตุรูปธาตุก็เป็น อนัตตาไม่ว่าจะเป็นธรรมธาตุธาตุตั้งต้น หรือนิโรธธาตุธาตุต้นกำเนิด ก็เกิดสัพพธรรมก็เป็น อนัตตา สัพเพธัมมาอนัตตา เห็นถึงที่สุดคือความเป็นจริง คือความ ไร้ซึ่งตัวตน แม้แต่ความเห็นว่าไร้ซึ่งตัวตนก็ไม่มี ไม่มีความ เป็น ไม่มีความยึดถือ เพราะนั้นที่สุดแล้วก็ไร้ซึ่งการยึดถือ เพราะผู้ยึดถือไม่มี แล้วจะมีอะไรกันอีกเล่าทั้งหมดทั้งสิ้นกลับคืนสู่ความบริสุทธิ์หมดจดถึงที่สุดก็เป็นความบริสุทธิ์วิสุทธิธาตุ วิมุตติธรรม ความบริสุทธิ์หมดจดว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากภาษาหลุดพ้นจากความหมายหลุดพ้นจากการถือครอง หลุดพ้นจากสมมติทั้งหมดนั่นเป็นที่สุดจบ ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดพร้อมพรั่ง โดยองค์ความรู้บริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวด จงแผ่ออกไปให้ไพศาลสำฤทธิ์สำเร็จแก่สรรพดวงจิตดวงวิญญาณทั่วสามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใดมิติใดอนุใดปรมาณูใดถูกพลังกดทับ ด้วยมนต์ดำคาถาคมใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใดด้วยสัจจะใด ด้วย อวิชชาคือความไม่รู้ใดจงมลายหายสิ้นไปเถิดเพราะแท้จริงไม่มีอะไรอยู่จริงทั้งสิ้นเป็นอนัตตา ความเป็นอนัตตาก็ ไม่มีความเป็นที่จะยึดถือความเป็นอนัตตาไร้ซึ่งผู้ยึดถือ ไร้สิ่งที่ยึดถือเป็นความบริสุทธิ์หมดจด เป็นความหลุดพ้น จากธรรมทั้งหมดหลุดพ้นจากทุกสิ่ง หลุดพ้นจากทุกสิ่งอย่างหลุดพ้นโดยวิเศษชื่อว่าวิมุตติหลุดพ้น ไม่กลับกำเริบ ไม่แปรเปลี่ยนผันเป็นอย่างอื่น โดยความหลุดพ้นอัน ถ่องแท้แน่นอน ได้อย่างถาวรพ้นทั้งสิ้นพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด พ้นได้แล้วก็จงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธมาเถิด ช่วยพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอาจารย์และพี่น้องอันเป็นสัจจะแห่งพุทธะหนึ่งเดียวกัน จงทำหน้าที่ อนุนามครั้งสุดท้ายด้วยการลื้อสัตว์ปิดวัฏฏะเป็นอัตโนมัติ ให้จบสิ้นในยุคนี้ เป็นการทำหน้าที่อนุนามครั้งสุดท้ายไปด้วยกันทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ